ใครจะใหญ่เกินกรรม หลวงตาม้าวัดถ้ำเมืองนะ จังหวัดเชียงใหม่ ท่านเล่าว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งสมัยโน้น มีกลุ่มลูกศิษย์กลุ่มหนึ่ง นั่งถกเถียงกันเกี่ยวกับประเด็นทางโลกทางธรรมอย่างเข้มข้น ต่อหน้าหลวงปู่ดู่ที่วัดสแก ระหว่างนั้นหลวงปู่ดู่ท่านเพียงนั่งฟังอยู่ ไม่พูดอะไรอยู่เป็นเวลานาน แล้วท่านก็พูดขึ้นลอยๆว่า ใครจะใหญ่เกินกรรม เมื่อสิ้นเสียงคำพูดของหลวงปู่ ศิษย์ทุกคนตรงนั้นก็คิดขึ้นได้ และเลิกถกเถียงกัน นับเป็นความอัจฉริยะของหลวงปู่โดยแท้ อันคำที่หลวงปู่กล่าวนั้นจริงแท้แน่นอนโดยธรรม เพราะธรรมะนั้นเป็นสัจธรรมตามธรรมชาติ ใครจะใหญ่เกินกรรม กรรมคืออะไร กรรมคือการกระทำ การกระทำนั้นมีสองอย่างคือ หนึ่ง การกระทำกรรมดี สอง การกระทำกรรมชั่ว การกระทำกรรมดี เป็นการกระทำที่เป็นบุญหรือเป็นกุศล การกระทำกรรมชั่ว เป็นการกระทำที่เป็นบาปหรือเป็นอกุศล ถ้าหากบุญกุศลส่งผลเมื่อไร เราก็จะพบกับความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ความสำเร็จ ความสมหวัง การคล่องตัว มีกำไร ป่วยอยู่ก็จะหายป่วย ที่หน่ายอยู่ก็จะกลับมารัก เป็นต้น ถ้าหากบาปอกุศลส่งผลเมื่อไร เราก็จะพบกับความทุกข์ ความเสื่อม ความล้มเหลว ความผิดหวัง การติดขัด ขาดทุน ป่วยอยู่ก็จะตาย ที่รักอยู่ก็แหนงหน่าย เป็นต้น ฉะนั้นคำว่ากรรม หมายถึงความดีและความไม่ดีด้วย เพราะกรรมคือการกระทำ และท่านเลือกการกระทำในขณะปัจจุบันนี้ของท่านได้เอง อย่าลืมว่าคนเราต้องมีเสบียงไว้เลี้ยงตัว หากไม่สร้างบุญบารมีไว้ ท่านจะลำบากในวันหน้า หลวงตาม้าท่านได้กล่าวเสริมอีกว่า คำนี้กินความกว้างมากนะ ไม่ว่าบุคคลนั้นจะรวย จะจน จะดีจะเลว จะยิ่งใหญ่มาจากไหน ก็หนีไม่พ้นกรรม ที่ตัวก่อทุกคน ดูสิ พวกเราเราที่นั่งตาแป๋วอยู่นี่ มีใครบ้างที่ไม่มีกรรม มีใครบ้างที่ใหญ่กว่ากรรม ลองเอาไปคิดดู ใครจะใหญ่เกินกรรม หลวงตาม้าวัดถ้ำเมืองนะ จังหวัดเชียงใหม่